สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ 20 เมษายน 66 คุยกับผมเช้านี้นะครับ เรามาดูเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองนั้น ปล่อยเรื่องของชาติตะวันตก ที่จะต่อกรกับทั้งรัสเซียและก็จีนแล้วกันนะครับ เราไม่ต้องแค่ติดตามดู แต่โดยภาพรวมแล้วสงครามยูเครนนั้นก็คงใกล้งวดเข้าไปเรื่อยๆ อาจจะมีการเจรจาหยุดทุกอย่างเพราะรัสเซียนั้นได้ไป 17% ของพื้นที่ที่ครอบครองในคาบสมุทรทะเลดำคือไครเมียไปตลอดจด เรียบร้อยแล้ว มันอยู่ที่ตะวันตกนั้นจะไม่ยอมแต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อส่งกำลังเข้าไปต่อสู้เป็นรับจ้างนั้นก็ตายกันเยอะแยะก็คงต้องหยุดกลับมาดูเพราะสงครามนั้นเป็นการขายอาวุธสงครามที่สหรัฐอเมริกาในทุนเขาได้ประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้ว และกำลังพุ่งเป้าไปที่ทะเลจีนใต้ไต้หวันที่กำลังรวบรวมและทดสอบกองกำลังกันใหญ่ โดยทางพันธมิตรของอเมริกาจะต่อกรกับจีน แต่มาดูค่ายของบิสที่กำลังรวมกันเป็นหนึ่งเดียวทั้งบิดเลิกใช้สกุลดอลลาร์แน่นอนครับนี่คือมีผลอย่างรุนแรงต่อสกุลดอลลาร์ในอนาคต กลับมาดูตรงนี้เลือกการตัดสินใจลงทุนนะครับ เชื่อว่าเรื่องของการสะสมกำลังอาวุธต่างๆ ซื้ออาวุธสงครามต่างๆ ผู้ที่ได้ประโยชน์คืออเมริกา และเรื่องน้ำมันก็ต้องแพงขึ้น มันกระทบ ทุกอย่างในเรื่องของ raw material ในเรื่องของ energy ของเรื่อง supply chain และในเรื่องของ commodity ทุกตัวทำให้ต้นทุน inflation ยัง maintain อยู่ และเชื่อว่าในการประชุมครั้งหน้าเฟดก็คงต้องขึ้น 0.25 เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อหยุดยั้งและให้มั่นใจจะหยุดอยู่ที่ 5 ถึง 5.25 แล้วค่อยมาดูในสิ้นปี หรือต้นปีหน้าเป็นอย่างช้าที่เศรษฐกิจ slow down ชัดเจน ทั่วยุโรปและอเมริกาจะเป็น hard หรือจะเป็น soft หรือจะ no growth อยู่ยังไงซะก็ต้องลดดอกเบี้ยแน่นอนอย่างช้าที่สุด ต้นปีหน้าอย่างเร็วที่สุดก็คือปลายปีนี้ อยู่แค่นี้เอง กลับมาดูตรงนี้ให้ดีนะครับต้องเลือกตัดสินใจ portfolio ต่างๆ ที่มี call cash กันอยู่ถึง 2 ใน 3 ส่วนของ portfolio ทั้งหมดกำลังจะเริ่มสะสมไปเรื่อยๆ ในจังหวะที่ earning result ออกมานั้นอ่อนแอลง แม้แต่ในแถบอาเซียนทั้งหมด โดยเฉพาะตลาดหุ้นไทย ก็ได้ประกาศตัวเลขทยอยออกมาอ่อนแอลงก็เป็นจังหวะของ trading take profit แต่ long term ถึง medium fund แล้วต้องเก็บสะสมหุ้นเหล่านี้ให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์กลุ่มพลังงาน Energy ปิโตรเคมทั้งหมด ที่ตอนนี้ซาอุดิอาระเบียลงทุนในไทยมากมายมหาศาล 3 แสนล้านและปีนี้ก็คงลงต่ออีก ต่อเนื่องไป ที่จะทำให้ไทยเป็นฐานในการผลิตและส่งออก LNG ให้กับซาอุดิอาระเบียอย่างดีกับภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมด โดยเฉพาะจีนและอินเดีย นี่คือภาพรวม เห็นชัดเจนครับ การลงทุนพุ่งเป้าเข้ามาในอุตสาหกรรม EV ไทยก็ได้ประโยชน์ แข่งขันกับอินโดนีเซียกับเวียดนาม แล้วก็มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์นี่คือภาพรวม แต่ไทยเราศักยภาพแกร่งทุกคนได้เห็นแม้แต่บริษัทอเมริกันก็ได้ร่วมทุนในอุตสาหกรรม EV กับประเทศไทย เพราะเป็นฐานผลิตส่งออกที่มี skill ที่ดีที่สุด จะเห็นชัดเจนคนพุ่งเป้า เมื่อการผลิตมากยิ่งขึ้น ความต้องการอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต่อเนื่องแน่นอนครับ คือ supply chain ในอุตสาหกรรมของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี AI ซึ่งต่อให้สหรัฐที่กีดกันจีนอยู่นั้นจีนก็ได้ตั้งบริษัทใหม่และในการพัฒนาให้รวดเร็วในตลอด 3 ปี 5 ปีนี้ในยุคที่ 3 ของสีจิ้นผิงแน่นอน และการเปิดกว้างเพิ่มมากยิ่งขึ้น ชัดเจนครับ เปิดเมืองนั้นจีนเติบโตอย่างชัดเจนแล้วใน Q1 ใน Q2 ก็น่าจะทะลุ 5% ขึ้นไปจะไป 5.2% หรือยังไงก็แล้วแต่ แต่โดยทั้งปี 5 ถึง 5.5 ได้เกิดขึ้นแน่นอน การพลิกกลับมาเป็นผู้นำใหม่ทำให้เศรษฐกิจโลกยืนอยู่ได้ จะเห็นชัดเจนการลงทุนมากมายมหาศาลเมื่อลงทุน earning ก็ยังไม่ประกาศ ชัดเจน แต่จะเห็นในครึ่งปีหลัง และเกิดปีหน้าเป็นต้นไปฉันเป็นจังหวะเก็บสะสมหุ้นทั้งนั้นมาเลือกให้ดีนะครับ ของไทยนั้นมาดูนะครับการลงทุนในตลาดไทยนั้น เป็นจังหวะแล้วล่ะครับ ก่อนที่จะเลือกตั้งเสร็จสิ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมในเดือนหน้า ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะโพลต่างๆเนชั่นโพลสำรวจมา 20,000 คน หรือฝ่ายความมั่นคงก็ได้เก็บออกมา ตัวเลขใกล้เคียงกันหมดนะครับ เพื่อไทยจะได้แค่ 180 บวกลบ ขณะที่กลุ่มของรัฐบาลนั้นภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติที่พรรคใหม่นะครับ ใกล้เคียงกันอยู่ในระดับ 75 บวกลบ นี่คือภาพรวมเห็นชัดเจนพลังประชารัฐจะอยู่ที่ 55 บวกลบ นี่คือชัดเจนนะครับ เมื่อรวมตัวเลขแล้วมากกว่าเพื่อไทยเห็นชัดเจนครับ ทุกคนได้เห็นละฉะนั้นรัฐบาลต่อเนื่องก็ยังมีอยู่ อย่าไปสนใจนี่คือเป็นโพลยังอีก 3 อาทิตย์สุดท้ายก่อนจะหย่อนบัตร ซึ่งยังไม่ตัดสินใจในการเลือกใครนั้นถึงสูงถึง 32% ตัวพลิกได้ตลอดเวลาว่าใครจะ win-win แต่เรามาดูกันลงทุนดีกว่านะครับ ผมยังยืนยันว่าต้องเลือกจังหวะนี้เลือกให้ดีลงทุนครับ ยังไงสินเชื่อฝ่าย banking ผมก็ยังให้ไว้ KBank BBL Tisco SCB กรุงไทย KTB ซื้อให้ดีครับ ยังไงเป็นจังหวะก็ต้องรัฐบาลใหม่มาก็จะเติบโต กรุงไทยนั้นได้คือรัฐบาล support ในเรื่องของเป๋าตังนั่นเองขณะที่เดียวกันจุดที่จุดประกายเลย คืออุตสาหกรรมปิโตรเคมน้ำมันล่ะครับ ที่ซาอุดิอาระเบีย เข้ามาลงทุนมากมายมหาศาลในตลอด 10 ปีนี้ไทยก็จะก้าวขึ้นไป top 3 ของอาเซียนในการส่งออกน้ำมันและใช้ตัวน้ำมันเป็นการกำหนดราคาอาจจะแทนสิงคโปร์ก็ได้นะครับ เลือกให้ดีการลงทุน กลุ่มสผกลุ่มท็อปกลุ่ม PTTOR แล้วก็กลุ่มของปิโตรเคมทั้งหมดที่จะได้ก็ได้ กลับมาดูอุตสาหกรรม EV car ผู้ที่ได้ที่สุดแน่นอนครับ partnership ก็มาเยอะมาก EA Earning ออกมาไม่ดีก็เป็นจังหวะเก็บสะสมคอนโซลกลุ่ม ของไฮไลท์เลย เทคโนโลยี AI Semiconductor Microchip ทั้งหมดต้องใช้กับสมาร์ทโฟน เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมรถยนต์ยังไงก็ต้องใช้ HANA Qualcomm เมื่อ MacBook เข้ามาของ Apple ภายในสิ้นปีนี้ มาตั้งแน่นอน ผมว่าศักยภาพไทย เหนือแข่งกับเวียดนามได้ ก็จะมีประโยชน์ เพราะทุกวันนี้เขาก็สั่งผ่าน ซื้อ supply chain อยู่แล้วคือ HANA กับ Qualcomm เป็นจังหวะซื้อให้ดีนะครับ ปรับฐานเพราะ earning result หรือค่าเงินก็แล้วแต่ แต่ไฮไลท์จะเติบโตแกร่งทั้ง HANA ทั้ง Delta KCE แล้วก็ Qualcomm sector เหล่านี้ overweight เข้าไว้เช่นเดียวกัน กลุ่ม Healthcare ครับยังยืนยันว่า BH กับ BDMS ที่กำลัง take profit ปรับฐานเป็นจังหวะซื้อแล้วครับเซ็ตเรา ตรงนี้แหละครับ 1580 Gearing very bottom รอที่จะจุดทดสอบสิ้นเดือนนี้อีกทีหนึ่งหรือจะเป็นหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะโหมซื้อเข้าไป index ก็จะไปทะลุ 1,640 จุด แน่นอนก่อนที่จะสิ้นไตรมาสอยู่ที่ 1,680 จุดอย่างต่ำๆ นี่คือภาพรวมเพราะจะซื้อ weighted คือกลุ่มท่องเที่ยวมันได้ประโยชน์เนื้อจากการท่องเที่ยว เพราะแค่ Q1 6.4 ล้านนะครับ ถ้าเอา 4 คูณมาตก 25 ล้านคนตามเป้าหมายได้ภายในปีนี้ ก็เติบโต GDP ด้วยมาจากการท่องเที่ยว และ Consumption Consumer กลุ่มที่ได้แน่นอน CPALL เป้าหมาย 75 ยังไงก็เห็นอยู่แล้ว พร้อมกับกลุ่มของ CRC Central Group ทุกคนยังต่ำกว่าที่จองไว้ทั้งนั้น นี่คือภาพรวมเก็บสะสมหุ้นเหล่านี้เถอะครับ ต้องกล้าที่จะซื้อ พอร์ตนั้นมี cash ไม่ได้หรอกครับ เพราะเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นมันจบแล้ว โดยภาพรวม เพราะเฟดก็คือจบรอบกันขึ้น รอที่จะ cut rate ลงเท่านั้นเอง และตลาดก็กลับมา bull ใหม่ และ Emerging Market จะเป็น bull cycle หนักที่สุดนำโดยจีนฮ่องกง แล้วก็ Southeast Asia คือไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเวียดนาม ซื้อให้ดีครับ เป็นจังหวะ opportunity แล้วครับ สิ้นปีจะเห็นชัดเจนใน Q ไตสิ้นไตรมาส 3 ต่อไตรมาส 4 1,720 ถึง 1,750 จุด เป็นจังหวะของ benchmark ที่เงินไหลบ่าเข้ามา opportunity แล้วครับ ซื้อครับ สวัสดีครับ